เหลี่ยมนี้แหละเหมาะที่สุดแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านเข้าสู่ โครงการบ้านคำมุกนะเพื่อนๆนะครับ คนที่เขาเก่งๆ คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยครับ เราไปเรียนรู้แล้วก็เราเรียนรู้มาจากเขาด้วยเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะนำเทคนิคแล้วก็นำวิธีการคิดนำความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝาก ทุกคนนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งคนที่เขาเก่งๆเนี่ยเขาจะไม่โทษ ผู้อื่น หมายความว่า นิ้วเขาจะไม่ชี้นิ้วไปหาผู้อื่น เขาจะชี้นิ้วเนี่ยเข้ามาหาตัวเองนะเป็นเพราะเรายังเก่งไม่พอเป็นเพราะเรายังมีความสามารถไม่พอเป็นเพราะเราอดทน ไม่พอนะครับเราจะต้องชี้นิ้วมาที่ตัวเราเพื่อที่ตัวเรานั้นจะพัฒนาต่อไปข้อที่สอง คนที่เขาเก่งๆเนี่ยเขาจะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะครับเขาจะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานะ ตัวไหนไม่รู้เขาก็จะพัฒนา ตัวเองนะครับเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับอันไหนไม่รู้เขาก็จะถาม นะครับ จะไม่เป็นน้ำ เต็มแก้วข้อต่อไปข้อสุดท้าย ข้อที่สาม นะ เวลาคนที่เขาเก่งๆคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเวลาเขาล้มเหลวแล้วเนี่ยเขาจะรีบลุกนะครับ เขาจะไม่ ยอมแพ้เขาจะไม่ ก้มหัวให้กับ อุปสรรคนะครับล้มกี่รอบ ก็ลุกได้ ล้มหนึ่งครั้งก็ลุกล้มสองครั้งก็ลุกนะครับอันนี้คือวิธีการคิดแล้วก็แนวคิดของคนที่เขาเก่งๆคนที่เขา ประสบความสำเร็จนะครับ สวัสดี ครับผม